เพิ่งมันเล็งครถในดรื่เนาะเสียงรถนัยเจ้าภาพโลกมันเล็งเนาะ ตอนนี้เบ่าก็ได้ยุดที่ไถหนาทุกคนซึ่งว่าเบ่าหาก็เป็นอ้เบ่ากินีเน,อนาอไทยนาไทยุดเนาะพี่นอ้องบนนี้ไทยดำแล้มันมี้าเนาะ พูดขึ้นแยต่ตายแล้วเฮาจริงมากไก่คนดำเนาะตอนนี้ก็คนเส้มนะพี่น้องนายบ้านมันเส้มครับรถไล่เลยเนาะ มันไทหน้าแต่ละคมแต่ละคมมันจะตามนั่นเองรถในโมกุลสองปีน้องซื้อมามันย่องโอ้ยดด คนดำคนแดงพีน้องมันเล็งแต่ลอดไปพึ่งด้วยเสืมันเล็งพน้องอ,อีพอเบานี่จมตลอดพี่น้องแปงลงรถพึ่งมันเล็งรถได้ทุกอายบอนก็บ่าวครับเป็นยังเล็กนึงครับโซนมันครับแล้วเล็กสองเล็งจำแต่ให้รถ คือวอาเลยมันแซมนะพี่น้องขันบ้าออกจากลก้าเฮดแดนขึ้นขันหน้า,นนนนาเลย,ย,นะยพี่น้อง่วนมันไทยเนี่ยโอ้มันยิ้มเปย์เปย์คือมันบ่มื่พี่น้องแล่นไปตามหลังรถ การไถหน้าน,นี่ก็ไถหุดน้พี่น้องไถไว้ท่าแบบแบบกาเหาละมาไถาอีกเธอหนึ่งนะพี่น้องอันนี้ก็คือไถหุดบัดกาเหาแล้วมาไถาขนนน้องพี่น้องไถอีกคธอหนึง่งอันนี้คือไถหุดเบิ่งมันเล็งรถในรนะนะุ่เนาอเสียงรถนันยึดคาัโลกมันเล็ง บ่มียอดพี่น้องว่าเว้านมันมันเว้าไถ่ซานมันนั่นแล้วมันเว้ามันไถ่ไหวไถ่ในนี่แล้วไหวพี่น้องมันไถ่เบิ้งมันเลนไปนั่มันไถ่พี่น้องคันดำคันแดงพี่น้องโอ้มันเหตุละพี่น้องมันเหตุละ ตอนนี้กำลังมีแดดนะน้อนงฮ้อนแดดแสงแดดคอตะเวนะเออบิ่งการเลงของมันนะ จักจนล้่นล่นน่ล่นเปล่าจักนเกิื่อล้่นพันมาสี่ห้านาทีมันก็ถ่ายเย็นแล้วแล้วเนาะคือนายนยังไงมันถ่ายเย็นแล้ว